หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบ นับอีกที นับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบ จำให้ดี จำให้ดี สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพนะคะแล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูปุณค่ะ วันนี้คุณครูปุณจะพาเด็กๆไปรู้จักกับ ทักษะทางคณิตศาสตร์ค่ะเด็กๆคะเมื่อกี้ครูปุณร้องเพลง หนึ่งถึงสิบใช่ไหมคะ แต่วันนี้ครูปุณจะพาเด็กๆไปรู้จักกับตัวเลข ศูนย์ถึงห้าค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูหน้าตากันนะคะว่าเขามีชื่อเรียกว่า แล้วก็ หน้าตาของเขาเป็นอย่างไร แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักศูนย์ถึงห้า ครูปุณมีเพลงเพราะๆมาฝากอีกค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกับครูปุณเลยนะคะ ลูกเป็ดห้าตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกล แม่เป็ดส่งเสียงร้องกักกักกักจะมีลูกเป็ดกลับมาสี่ตัวลูกเป็ดสี่ตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกล แม่เป็ดส่งเสียงร้องกักกักกักจะมีลูกเป็ดกลับมาสามตัวลูกเป็ดสามตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกล แม่เป็ดส่งเสียงร้องกักกักกัก จะมีลูกเป็ดกลับมาสองตัวลูกเป็ดสองตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกล แม่เป็ดส่งเสียงร้องกักกักกักจะมีลูกเป็ดกลับมาหนึ่งตัวลูกเป็ดหนึ่งตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ ลอยล อยลอยไปไกลแสนไกล แม่เป็ดส่งเสียงร้องกาบกาบกาบจะมีลูกเป็ดกลับมาห้าตัว เด็กๆคะเมื่อกี้ครูปูนได้ร้องเพลงจบไปแล้วค่ะลูกเป็ดห้าตัวใช่ไหมคะ เอ๊ะเขาไปทำอะไรกันนะลูกเป็ดกับแม่เป็ดเขาไปว่ายน้ำในคลองใช่ไหมคะคลองบึงใหญ่เลยแล้วก็ลูกเป็ดก็หายไปทีละตัวทีละตัวใช่ไหมคะแต่สุดท้ายแล้วแม่เป็ดก็ร้องเรียกกาบกาบให้ลูกเป็ดกลับมาจนครบ ห้าตัวค่ะ เด็กๆคะเด็กๆรู้จักเลขห้าไหมคะ เด็กๆอยากรู้จักไหม เดี๋ยววันนี้ครูปูนจะพาเด็กๆไปรู้จัก หน้าตาของเขาเขาจะมีรูปร่างลักษณะเป็นแบบไหน จากเลขศูนย์ถึงเลขห้า ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูพร้อมครูปูนเลยค่ะ เด็กๆคะเดี๋ยวเรามารู้จักเลขกันนะคะแล้วเด็กๆอย่าลืมออกเสียงตามครูปูนด้วยนะคะเด็กๆคะเดี๋ยวเรามารู้จักเลขกัน เมื่อกี้ครูปูนบอกว่าจะพาเด็กๆมารู้จักรูปร่างหน้าตาของเขาใช่ไหมคะ ศูนย์ถึงห้า เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะแต่เด็กๆอย่าลืมนะคะ ออกเสียงตามครูปูนด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ศูนย์ เด็กๆออกเสียงตามค่ะ เก่งมากค่ะเก่งมาก ต่อไปค่ะหนึ่ง ออกเสียงตามด้วยนะคะ หนึ่ง เก่งมากค่ะเก่งมาก ต่อไป สอง ออกเสียงตามครูปูนด้วยนะคะสอง ต่อไปค่ะ สาม ออกเสียงตามนะคะ สาม เก่งมากค่ะต่อไปค่ะ สี่ ออกเสียงนะคะ สี่ เก่งมากเด็กๆเก่งมากต่อไปค่ะห้า ห้า เยี่ยมเด็กๆเก่งมากเลย เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะศูนย์ถึงห้านอกจากออกเสียงต่างกันแล้วเขายังมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันออกไปด้วยค่ะเดี๋ยวเพื่อเป็นการทบทวนนะคะเดี๋ยวครูปุณจะพาเด็กๆมาออกเสียงอีกรอบค่ะศูนย์ หนึ่ง สองต่อไปค่ะ สี่ ห้า เอาละค่ะเด็กๆคะหลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เลขศูนย์ถึงห้าไปแล้วใช่ไหมคะ ครูปุณมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ฝึกลองเล่นกันด้วยละค่ะเกมของครูปุณมีชื่อว่า ทายซิอยู่ไหนเอ่ย เด็กๆอยากเล่นแล้วหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปเล่นเกมกับครูปุณเลยค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ฟังนะคะ ครูปุณมีบัตรเลขอยู่สามภาพ ภาพใดคือเลขศูนย์ เด็กๆช่วยกันหาคำตอบด้วยนะคะ เก่งมากค่ะ ถูกต้อง เก่งมากๆเลย แปลว่าเด็กๆจำได้นะคะ ต่อไป ภาพใดคือเลขหนึ่ง เด็กๆช่วยกันหาคำตอบให้ครูปุณด้วยนะคะ เพราะว่าเราเรียนมาแล้ว ครูปุณเชื่อแน่ว่าเด็กๆทุกคนต้องจำได้แน่ๆเลย เก่งมากค่ะ เก่งมาก ต่อไป ภาพใดคือเลขสอง อย่าลืมนะคะ ช่วยกันหาคำตอบด้วยค่ะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย ข้อต่อไปนะคะ ภาพใดคือเลขสามเช่นเดิมนะคะ เด็กๆช่วยกันหาคำตอบนะคะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลย ข้อต่อไปค่ะ ภาพใดคือเลขสี่ ช่วยกันหาคำตอบด้วยนะคะ เก่งมากค่ะ สุดยอดเลย เด็กๆหาคำตอบให้ครูปุณได้ถูกต้องหลายข้อแล้วนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ภาพใดคือเลขห้า ช่วยกันดูช่วยกันหาคำตอบนะคะ ติ๊กตอก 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 ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลย โอ้โห แปลว่าที่เราเรียนมาแล้ว เด็กๆทุกคนเข้าใจแล้วก็รู้จักเลขศูนย์ถึงห้าแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าสามารถเล่นเกมนี้ได้ถูกต้องทุกคนเลย เก่งมากค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ด้วยค่ะ เก่งค่ะ เยี่ยมมากค่ะ สุดยอด เด็กๆคะ เดี๋ยวครูปุณจะพาเด็กๆมาฝึกปรบมือตามจำนวนเลขดูนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว มาปรบมือกันเลยค่ะเด็กๆ หนึ่ง หนึ่ง ต่อไปนะคะ หนึ่ง สอง เลขสองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม เลขสามค่ะ ต่อไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เลขสี่ค่ะ เด็กๆดูตามด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลขห้าค่ะเด็กๆ ส่วนศูนย์ไม่มีค่านะคะ เราก็ไม่ต้องปรบค่ะ เดี๋ยวเพื่อเป็นการทบทวน เรามาปรบมือกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ หนึ่ง เลขหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง เลขสองค่ะ หนึ่ง สอง สาม เลขสามค่ะ ไปต่อเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เลขสี่ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลขห้าค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆเด็กๆคะเพื่อเป็นการทบทวนนะคะว่าเด็กๆจำได้หรือเปล่าที่ครูปูนสอนไป คราวนี้ครูปูนฝากการบ้านค่ะ โดยฟังนะคะ ให้เด็กๆนับเลขแล้วก็ออกเสียงศูนย์ถึงห้าเหมือนตัวอย่างที่ครูปูนจะทำให้เด็กๆดูต่อไปนี้นะคะฟังนะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ออกเสียงแล้วก็ชี้แบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็รบกวนผู้ปกครองค่ะถ่ายคลิปส่งกลับให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาของครูปูนหมดแล้วค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ